ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
Bobby Music House and Museum ยินดีต้อนรับ แล้วก็วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างยิ่งเลยที่ได้กรุณามามอบ คอลเลกชันต่างๆ ซึ่งเป็น ของส่วนตัวแล้วก็ได้ทำมามอบให้กับเราเพื่อเผยแพร่ให้กับคนทั่วไปเนี่ยได้ชมค่ะ
ค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ เพราะว่าประทับใจที่นี่มาก <laughs> อันนี้มันเป็นผีเสื้อที่คิดค้นมาเองนะคะ ทำจากกระดาษสา แล้วนี่เจออาจารย์ อาจารย์ก็บอกอยากได้พระเสื้อเมือง ก็กำหนดขนาดให้ ก็สร้างแบบแล้วก็ทำขึ้นมาค่ะ อันนี้ก็ที่ทำอยู่ก่อน
สวยมาก สวยมากแล้วก็ถูกใจมากๆเลย เพราะว่า มิวเซียมเราเนี่ยก็อยากได้ พระเสื้อเมืองมากอยู่แล้วนะคะ พออาจารย์ทำมาให้เนี่ยก็ไปเปิดหนังสือดู โหเหมือนมากนะคะ บอกว่าอัศจรรย์ใจแล้วก็เดี๋ยวจะ จัด วางหาที่ที่เหมาะสมที่สุดนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้มีคนมาเนี่ยมาเห็นแล้วเนี่ยก็จะได้ ชมฝีมือของอาจารย์น้องนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ เพื่อชื่อเสียงของประเทศเราด้วยค่ะ
ค่ะ